งแดด แดด พระจันทร์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ดาว สายลม ลม พื้นดิน แผ่นดิน แผ่นดินไหว ท้องฟ้า แผ่นฟ้า ฟ้า ทุ่งนา นา เมฆ ฝนตก ฟ้าผ่า รุ้งกินน้ำ โลก พระอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้น ตะวันขึ้น พระอาทิตย์ตก ตะวันตกดิน โอเค